Der ist zu mir in die Klasse gegangen, der arbeitet bei der Sparkasse, ist da Ausbildungsleiter.
อ๋อทำงานธนาคารเพื่อนกันเหรอ พี่น้องจ๋ากินไอศครีมอิ่มแล้วเนาะ เมื่อกี้นี่กะ ไอกาแฟเนาะลุงโทมัสกินไอศครีม กินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพากันไปเที่ยวสวน เป็นสวนหย่อมพี่น้อง สวนหย่อมสวนผักจ้าสวนผัก อยู่ใกล้ๆนี่เนาะจ้ะเดินมาแป๊บเดียว พี่น้องเอ้ยดอกไม้หนานี่เนาะนุ่น งามคักพี่น้องจ๋าดอกไม้ แต่ดอกไม้จ้ะ นี่จ้ะถึงแล้ว สวนหย่อมอันนี้สวนหย่อม พามาดูสวนหย่อมที่เขาปลูกเนาะจ้ะเนาะ พี่น้อง ต้นพริกจ้ะ สวนผักสวนหย่อมเนาะ ต้นพริกอันนี้พริก อะไร
Chili sind es.
เออรู้แล้วชิลีนะ มันชิลีพันธุ์อะไรนะพี่น้อง กะหล่ำ พี่น้องจ๋านี่กะหล่ำจ้ะ โอ้ต้นอันนี้ต้นอะไรเนาะคล้ายๆกับผักซีเนาะจ้ะแต่ว่าเขากินหัวมันด้วยจ้ะพี่น้อง
Das ist Anis.
คล้ายๆผักซีแต่ว่าเขากินหัวมันอันนี้หอไอ้ต้นกระเทียมจ้ะต้นกระเทียมบ้านเราเนาะ
Anis.
นี่ผักกาด ผักกาดแก้ว
Sauerampfer, na Mangold.
ต้นนี้
Mangold.
เข้าไปทำ มันออกเปรี้ยวๆพี่น้อง ไปใส่ แกงอะไรที่ ไปใส่แกงบ้านเราก็ได้ เป็นผักที่กินได้เบิดเนาะจ้ะเนาะคล้ายๆดอกไม้แต่ว่าเป็นผักจ้ะ อันนี้ต้นอะไร อันนี้คล้ายๆกะหล่ำ อันนี้ หัวอะไรกระโทเฟน อันนี้หัวกระโทเฟนหัวอะไรนี่ หัวมันฝรั่งพี่น้อง โอ้อันนี้เขาเรียกใบอะไรนี่ ใบที่เราไปกินกับอันพัดอะไรพี่น้อง ว่าเหม็นขิวได้กินถึงนึกออกพี่น้องเอ้ยใบผักแป้น <laughs> ใบผักแป้น คาโลสเตโอ้ อันนี้อะไรนี่ ไปเดินไปลุงโทมัสเดินไปจ้าเดินไป
Das ist
อันนี้เขากินในดอกมันนี่ อันนี้อะไรนี่ อ๋อ ต้นนั่นโทมัสเขาเรียกต้นอะไร นี่
Spargel.
มันฝรั่งเอ๊ะไม่ใช่ หน่อไม้ฝรั่งจ้ะหน่อไม้ฝรั่ง อันนี้ล่ะหัวซูชินี่
Zucchini, ja.
บวบฝรั่งเนาะจ้ะ อันนี้อะโทมัส
Zuckerrübe.
อันนี้ถั่วลันเตาพี่น้องจ้ะ แถวนี้ถั่วลันเตาเนาะนี่คือต้นใหญ่มันเนาะจ้ะเนาะนี่
Bohnen.
Bohnen ถั่วลันเตา
Das sind Bohnen.
อันนี้ก็ถั่วลันเตาคือกันเนาะจ้ะเนาะ
Das sind Buschbohnen.
โอ้
Das sind Zuckererbsen.
หวานเป็นถั่วลันเตา หวาน ที่เม็ดมันน่ะเขาขายสีเขียวๆนะมั้ง นี่จ้ะที่มันเป็นดอกเราเมื่อกี้เนาะ นี่ดอกมันแบบนี้ อันนี้ต้นอะไร ต้นกระเจี๊ยบพี่น้อง กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบที่เรากินนั่นแหละ
Schocke.
อันนี้อะไร อันนี้ต้นกระเทียมหรือต้นอะไรเนาะโทมัสเลย โอ้อันนี้กะหล่ำ
Das ist wahrscheinlich Mais oder so.
กะหล่ำ กะหล่ำสีม่วง
Spitzkohlrot.
กะหล่ำสีม่วง มะเขือเทศพี่น้อง
Tomaten.
โหระพา ใบแมงลักพี่น้องจ้า <laughs> ใบแมงลัก มีเบิดเลยเนาะจ้ะเนาะนี่เข้ามารวมสวนหย่อมไว้นี่ นี่อันนี้ก็ห้อยแบบนี้จ้ะพี่น้อง
Das ist ja Thai-Basilikum.
นี่ สวนหย่อมห้อย ไหน
Thai-Basilikum, ja.
ไทย อันนี้โหระพานะเขียนอยู่ไทย ใบแมงลัก โอ้ใบแมงลักงามเนาะจ้ะเนาะ <laughs> เป็นใจเก็บไปใส่แกงเฮ็ดแถวพี่น้องจ้ะ มีอะไรอีก อันนี้ใบ บ้านเราเรียกอะไรที่เอาไปกินกับก๋วยเตี๋ยว พี่น้องจ้ะกินกับก๋วยเตี๋ยวอ่ะ กำลังปลูก
Sellerie.
Sellerie Celery ต้นหอม อันนั้นถั่วแขก ถั่วแขกประท่านเป็นลูกเนาะจ้ะเนาะถั่วแขกพี่น้องจ้ะ ถั่วแขกอันนี้มันบ้านเราจ้ะ นี่จ้ะมัน แบบนี้โอ้เสียงแดดมันเทศ
Süßkartoffeln. Aber keine so große Dinge.
โหระพา ดูมะเขือเทศหยุ่มนี่พี่น้องเอ้ยหนุนมะเขือเทศ ใบนี่ที่เขาไปใส่ ฝรั่ง หอมไปกินกับน้ำพริกพี่น้องจ้าแซ่บ
Ja, ja.
Brennnessel.
อันนี้ ต้นอะไรเนี่ย น่าจะเป็นต้นมะเขือม่วง ปาปริก้า อันนี้มะเขือเทศ กับปาปริก้าคือกัน โอ้ มะเขือเทศในนี่พี่น้อง ลูกมัน อันนี้ก็ถั่วคือกัน ถั่ว ไหนดูทางนี้มีอะไรพี่น้อง โอ้ผักกาดนี่งามแท้นี่โทมัส ใบโหระพาพี่น้องจ้ะ อันนี้ผักกาดแก้วห่อแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ห่อแล้วกำลังห่อ อันนี้สลัด สลัดเนาะ
Ich
อันนี้บ้านเราก็รู้จัก
Erdbeeren. <laughs>
<laughs> นี่สตรอเบอรี่ นี่ที่ว่าเขากินกันเปรี้ยวๆเนาะ
Ja, Mangold ist so ähnlich wie Spinat. So.
ที่เขาเก็บกินกันนะพี่น้องตามคลิปมาเนาะนี่เขามาปลูกไว้ในนี่นะมันจะออกรสชาติส้มๆเปรี้ยวพี่น้อง เปรี้ยวจ้ะ ป๊าดพี่น้องจ้ะดูมะเขือเทศ เขือเทศต้นน้อยๆแต่ว่างามงามมีแต่ลูก มีแต่ลูก มะเขือเทศนี่งามคักเนาะนี่ โหระพาบ้านเรา พริกพี่น้องจ้าเขาเรียกพริกอะไรบ้านเราสมัยโบราณน่ะ พริกสีม่วงเนาะแต่ว่าเผ็ดเผ็ดเด้พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็กะหล่ำผักกาด สลัด กะหล่ำ ไหนล่ะลุงโทมัสมีอะไรอีกโอ้นี่บ้านเราอย่างนี้ก็มีเด้อจ้าพี่น้องเอ้ยอยู่นี่เยอรมันเขาเรียกผักปังเนาะผักปังนี่จ้าพี่น้อง ผักปัง ผักปังสีม่วง โอ้
Malabar-Spinat ist es.
ฝรั่งเขาก็เรียกสปีนัทนั่นแหละพี่น้องคล้ายๆผักขมพืชพันธุ์เดียวกันแต่ว่าอันนี้ เนาะ อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ อันนี้ ที่เขาเรียกยอดอะไรเนาะ บ้านเราพี่น้องที่เข้าไปแกงใส่อะไรอะ ที่บ้านเรามีขายอยู่ที่มันเกิดตามน้ำหรือเกิดตามอะไรนะกินคล้ายๆกันพี่น้องจ้า Zuckerwurzel
Zuckerwurzel, ja.
หวานหวานออกรสหวาน ปาดพี่น้องนี่ของแท้ผักซีบ้านเราจ้า นี่คือผักซีบ้านเราเลยพี่น้องจ้า ผักชีบ้านเรานี่ อันนี้ของแท้ นี่แบบนี้ผักซีบ้านเราเนาะจ้ะเนาะ โอ้ <laughs> กลิ่นผักซีบ้านเรา แต่ถ้าเป็นต้นใหญ่ๆพี่น้องจ๋าเดี๋ยวยายมินเด็ดดูพันธุ์นี่ เนี่ย อันนี้มันจะออกกลิ่นจางๆเนาะนี่ จะมีให้ดูนี่ แบบพันธุ์ใหญ่ๆต้นใหญ่ๆเนาะจ้ะเนาะออกกลิ่นจางๆกลิ่นแบบบ่แซ่บ
Ungefähr
บ่แซ่บคือแบบบ้านเรานี่ผักชีลาวผักชีลาว
Alles Wurzel.
อันนี้ก็บักเขือ อันนี้ต้นอะไรเนาะพี่น้องจ๋าต้นที่เรามันเกิดอยู่ในป่าบ้านเราที่เป็นลูกอะลูกแบบนี้ นี่ นี่ ที่เราไปเด็ดกินที่มันเกิดเองนะจ๊ะเนาะ เขาเรียกลูกอะไรยายมินก็ลืมตอนเป็นเด็กน้อยยายมินก็เก็บกินอยู่ประจำนี่จ้ะ ลูกมันออกมาพองๆตรงนี้ เนาะ โอ้อันนี้ลูกอะไรนี่ ลูกพลัม อันนี้ก็ลูกอันนี้ที่เป็น แบบนี้จ้ะพี่น้อง เขาทำสวนหย่อมไว้เนาะจ้ะเนาะ งามคัก ต้นหอม ต้นหอมคือบ่ค่อยงามเนาะจ้ะนี่ก็กะหล่ำ ต้นหอม อันนี้ก็ กระเทียมเนาะจ้ะเนาะกระเทียมใหญ่ กระเทียมจีน มีอีกไหม นู่นทางนู่นก็มะเขือเทศพี่น้อง เขือเทศแล้วมาดูทางนี้มะ อันนี้หอมอะไรนี่ อันนี้ก็ต้นหอมด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะ หอมอยู่นี่เนาะ กอเบลอเลย ไปดูต่อ โอ้ อันนี้พริกหยวกพี่น้องจ๋าดูพริกหยวกงามงาม ต้นนี้น้อยกำลังขึ้น ก็เป็นหมากแล้วเนาะจ้ะงามคักดินมันอุดมสมบูรณ์เนาะจ้ะเนาะ นะเป็นหมากแล้วพี่น้องจ๋าเห็นบ่ อาจจะบ่เห็นมันติดใบมัน นี่ ผักซีต่างประเทศเนาะจ้ะเนาะนี่ พี่น้อง นี่ แต่ว่ากินบ่แซ่บคือบ้านเราดอกพี่น้องจ้านี่ บ่แซ่บ ทำเป็นซุ้มเป็นซุ้มไว้อยู่พี่น้อง ซุ้มมะเขือเทศ สตรอเบอรี่ อันนี้ซุ่มอะไร ไหนดูดิ อันนี้ เห็นบ่พี่น้องนี่กระเจี๊ยบ ลูกกระเจี๊ยบนี่ นี่จ้ะต้นกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบขาวกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบขาว สีขาวๆนั่นลูกใหญ่เนาะจ้ะเนาะ อันต้นนี่ลูกยาวๆเนาะจ้ะเนาะ กระเจี๊ยบสองแบบ อันนี้ก็มะเขือยาวพี่น้องจ้ะ ลูกแดงๆเนาะ มะเขือยาว มะเขือยาว ซุ้มนี้อะไรจ๊ะ มะเขือเทศต้นหอมพี่น้อง มะเขือคือกัน ต้นหอมอยู่ข้างล่าง นี่เขาปลูกต้นหอมข้างล่างเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องจ๋าดูเด้อ ต้นหอมข้างล่าง ต้นมะเขือเทศข้างบนเนาะจ้ะเนาะ นี่ แบบบ่ต้องเปลืองพื้นที่เนาะ ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์เลยพี่น้องเอ้ย นี่ ข้างรั้วข้างสวนปลูกไว้เต็ม นี่กระจุงกระเจี๊ยบเนาะจ้ะเนาะ กระเจี๊ยบพี่น้อง นี่ ข้างๆนี่ก็กระเจี๊ยบ พริก พี่น้องจ้ะ ยายมิ่นถูกใจสวนหย่อมนี่เนาะ เห็นบ่นี่ ปลูกไว้ นี่ ข้างๆนี่เขาจะปลูกเป็นกระถางนี่ มีผักสวนครัวทุกอย่างเลยพี่น้อง นี่ พริก มะเขือ มะเขือเทศ เนาะ มะเขือเทศปลูกลงมาเนาะ บ่ต้องทำร้าน มันก็สิห้อยลงนี่เนาะจ้ะ อันนี้ใบโหระพาบ้านเราพี่น้อง โหระพาหอม นี่มะเขือ อันนี้กะเพราแดงพี่น้องจ้ะ กะเพราแดง กะเพราแดง หอมคัก กะเพราแดง นี่ก็ต้นพริกเนาะจ้ะเนาะ สวยงาม ไอเดียนี่ถูกใจยายมิ่นคักพี่น้องจ้ะ งามงามดู นี่ นี่ทำเป็นแบบล็อกไว้เลย แล้วก็ปลูก เอากระถางมาห้อยแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ นี่ นี่ กระถางห้อย เป็นมันเป็นไรก็ปลูกได้พี่น้องเอ้ย งามแท้ ไอเดียดีคัก นี่ เนาะ นะ แค่หย่อมนิดเดียวนะจ๊ะ ตรงกลางนี่เนาะ ด้านนั้นก็เป็นเก้าอี้ ด้านนี้ก็เป็นเก้าอี้เนาะจ้ะเนาะ นี่บรรยากาศดีคักพี่น้องเอ้ย กลางนี่แทนที่เอาดอกไม้มาตั้งเนาะจ้ะ ปลูกผักกินเลยนี่ <laughs> โอ้ สุดยอดพี่น้องเอ้ย พูดถึงข้างๆนี่ก็ปลูกได้อีกเด้พี่น้อง เนี่ยเขาก็ปลูกเนาะ เป็นต้นมันต้นอะไรก็ว่าไป งามพี่น้อง นี่ สวนนี่โอเคเลย ผักขมก็มีเนาะจ้ะพี่น้องจ้า นี่ผักขม ผักขม สปีนัช ผักขมสีแดง นี่ทางนี้อีก ลุงโทมัสไปดูหน่อย นี่ มีอีกข้างหนึ่งพี่น้อง โอ้ มีหอดดอกไม้งามแท้ <laughs> นี่จ้าสวน โอ้ ต้นพริก ต้นพริกสีม่วง ดอกไม้พี่น้อง นี่ นี่แม่พี่น้อง เห็นบ่ นี่ปลูกขึ้นแบบนี้ก็ได้เนาะจ้ะเนาะ แบบบ้านเราเนาะ ถ้าบ่มีพื้นที่เนาะ ดูแลก็ง่ายพี่น้องเอ้ย แบบนี้เนาะ ปลูกไว้บ้านเรา นี่ เอาไม้มาตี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  นี่ พื้นในนี่เขาก็จะใส่นี่ไว้พี่น้องจ้านี่ นี่บ่ให้ไม้มันผุเนาะ แล้วก็เอาดินใส่ปลูกเลยพี่น้อง สุดยอด นี่จ้ะ ปลูกผัก นี่ หรือว่าจะทำเป็นกระถางขึ้นแบบนี้ก็ได้เนาะจ้ะเนาะ นี่กะละมังบ้านเราพี่น้องจ้า เจาะขึ้นแบบนี้เลยเนาะ นั่งเล่นสบายเลยพี่น้องเอ้ย นี่ ดอกไม้นำผักนำผสมกัน สลัดเนาะจ้ะเนาะ สุดยอดเลย โอ้ นี่ นี่จ้ะ ปลูกเป็นสะระแหน่ ปลูกอะไรพันธุ์พืชเนาะ นี่ งามพี่น้อง พี่น้องจ้า เมื่อกี้ก็พาดูผักสวนครัวไปกินไอศครีมเที่ยวสวนดอกไม้เนาะจ้ะเนาะ ยายมินว่าจะพาไปดูปลา แต่ย่านคลิปมันยาวพี่น้องจ๋า ถ้าเกิดคลิปมันยาวเดี๋ยวยายมินจะตัดเป็นอีกคลิปหนึ่งเนาะจ้ะ ค่อยดูต่ออีกเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวยายมินพาไปดูป่าเนาะจ้ะเนาะ ป่าอยู่นี่มันเป็นป่าบ่อธรรมชาติพี่น้องจ๋า เป็นบ่อธรรมชาติ พี่น้อง ดูดอกไม้ข้างทางงามงาม เขาเรียกดอกอะไรด้วยพี่น้องเอ้ย งามคัก เห็นบ่พี่น้อง เนี่ย พากันเดินเล่นนำยายมินเนาะจ้ะ พี่น้องจ๋า นี่คือดอกแคบ่ ดอก บ่แม่นดอกสโหนบ้านเรานี่จ้ะ คล้ายๆดอกสโหนนี่
Goldregen sehr giftig.
อ่าฮะ คล้ายๆดอกสโหนบ้านเราเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะจ้ะยายมินกับลุงโทมัสก็ขอลาแค่นี้เนาะจ้าบายเจอกันคลิปหน้าเนาะจ้าบายจ้า
Bye bye.
<laughs>
ครับ